ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ออนนี่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีทิวลิปเนาะ ก็จะเป็น มีทั้งผัก มีทั้งผัก มีทั้งอันนี้ไอ้ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ พาสลีย์ ต้นอีหยังวะนี่คือผักอีตูนี่ ดอกสี ทุ่งลาเวนเดอร์ ดาวเรือง ดาวโรย อันนี้เป็นตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะ 5 โมง 5 โมงครึ่ง เดี๋ยวสิเอาภาพผสมผสานกันให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กลางคืนมันสิสวยขนาดใด เสียงดนตรีไพเราะเพราะพริ้งนะคะกำลังสตาร์ท ต้นอันนี้ก็บ่แม่นต้นหญ้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้บำรุงเลือดบำรุงประสาทเด้อค่ะเด้อ อีกฤดูหนึ่งก็จะเป็นทิวลิปเนาะ ตอนนี้ก็เป็นดาวเรือง ดาวเรือง ดาวโรย หลากหลายหลากสี งามเนาะค่ะเนาะ ดอกสีเนี้ย ชอบชอบ ชอบอะไรเป็นสีส้มส้ม ชอบมากเลยอะ แอบถ่ายเรา
<laughs> Hello, how are you today?
I'm very quiet. <laughs>
<laughs>
เอ้ย happy สุดๆจ้า Friday night out ค่ะ
For day ใช่ไหม
วันนี้มีความสุขมากๆค่ะ
<laughs>
ได้ออกมาปล่อยยังค่ะ
ปล่อยยัง
ปล่อยยังค่ะ อยากไปบ้านหลังนั้น
หืม
อยากไปถ่ายอยู่บ้านหลังนั้นนะ
ต้องรอให้เด็กๆออกมาก่อนนะคะ <laughs>
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
So they have like a little food basket, and like you grab a little bag out of it and you put something in it, and the pigeons
เจ้าเอ๋
eat them.
บ้า อยากเป็นนางเอก MV จังเลย
It's really cool.
สวยมาก
Really new and interesting.
สวย
I was kidding.
Kidding.
I'm serious.